สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของวงจรสำหรับ Face ไอ ดี มีความสำคัญยังไงนะครับ ซึ่งช่วงหลังนะครับเราได้เจอเรื่องราวของการเข้าไปแก้ปัญหา เกี่ยวกับ การสแกนใบหน้าอะไรต่างๆ มากมายเนาะวันนี้นะครับก็จะมาเปิดให้ดูกันนะครับว่า วงจร Face ไอ ดี นะครับซึ่งผมทำใน One Click เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องต้องบอกก่อนนะว่าปัจจุบันมีเครื่องมือที่ทำหน้าที่ แก้ไขนะเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ดี ใน Face เกี่ยวกับ Face ไอ ดี ต่างๆนะมีเครื่องมือมากมายที่ผลิตออกมานะครับ อาทิ เครื่องมือแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องมือที่ ผลิตมาจากประเทศจีน ครับแน่นอนเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่อำนวยความสะดวก นะและที่สำคัญเลยก็คือจบงานได้รวดเร็วนะครับ แต่ก็ยังไงแล้วก็ยังมีเรื่องราวของฮาร์ดแวร์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะแต่สิ่งหนึ่งที่ เราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญมากนะก็คือเรื่องราวของวงจร นะครับเรื่องราวของที่มาที่ไปของการทำให้โทรศัพท์สามารถสแกนใบหน้าได้หรือสามารถสแกนม่านตาได้ นะเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดให้ดูกันนะครับว่า วงจรที่ผมทำในสื่อ One Click เนี่ยมีความสำคัญมากน้อยเพียงใด เมื่อเราเปิด One Click เข้ามานะครับ ผมยกตัวอย่างใน ไอโฟน สิบสอง Pro Max นะฮะ เกี่ยวกับเรื่อง Face ไอ ดี ซึ่ง วงจรนะครับในวงจรเนี่ยนะฮะมันมี เอาส่วนที่ทำให้ Face ไอ ดี ทำงานได้ก่อนดีกว่านะ เริ่มจากอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก ไอ ซี ที่ชื่อ Rigel Driver นะ ไอ ซี ตัวนี้นะครับรหัส ยู เจ็ดพัน ซึ่ง ที่เห็น แถบสีต่างๆนี่คือเส้นทางที่เกี่ยวกับการทำงานของ วงจรของ Rigel Driver นะครับซึ่งแน่นอน ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานได้ต้องมีไฟ วี ดี ดี Main นะต้องมีไฟ วี ดี ดี Boost นะครับต้องมีไฟ พี พี หนึ่ง วี แปด ไอ โอ ซึ่ง แต่ละเส้นทางเนี่ยนะครับก็จะมีที่มาที่ไปของไฟ นะ ซึ่งก็จะมี ไอ ซี ที่ทำหน้าที่ผลิตไฟเหล่านี้ นะครับทำให้ ไอ ซี ตัวนี้สามารถทำงานได้นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์เลยก็คือ connector ที่เป็น connector เกี่ยวกับ ที่ชื่อ Romeo นะครับ ซึ่ง connector ตัวนี้ นะมีผลกับเรื่องของการสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็มีเรื่องของวงจร Buck Boost นะครับวงจร Buck Boost นะซึ่งจะผ่าน L ตัวใหญ่นะครับซึ่งมี สอง ฝั่งนะครับ ซึ่งมี L เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับ L เจ็ด เจ็ดพัน นะแล้วก็ยังมีพวกวงจรที่เป็นวงจร C-Fly นะอ่ะแล้วนะครับรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะเส้นทางของไฟที่วิ่งเข้าไปในส่วนของ connector นะแล้วก็ยังมีเรื่องของ R pull up นะครับ ซึ่ง R pull up แต่ละตัวนี้จะมีค่าไม่เท่ากันอีกนะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ห้าร้อยสิบเอ็ด K โอห์มนะแล้วก็ R pull up นะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขของการทำให้เป็นการเปิดการมองเห็นระหว่าง ไอ ซี สอง ตัว หรืออุปกรณ์ สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัวขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงจร logic หรือวงจร ไอ ทู ซี ต่างๆนะอ่ะอันนี้ที่เห็นแค่นี้นะครับ ยังไม่ยังไม่ใช่แค่นี้เนาะยังมีเรื่องของเส้นทางของ อ่า ไอ ซี Power ที่เป็น ไอ ซี Power ของกล้องนะครับ หรือว่า Camera พี เอ็ม ยู ซึ่ง ไอ ซี ตัวนี้นะอ่าก็มีเงื่อนไขของการผลิตไฟนะครับ เงื่อนไขของการจ่ายไฟให้กับวงจรที่มี R pull up เข้ามาเกี่ยวข้องนะอ่ะอย่างเช่น อาร์ สิบ K โอห์มนะครับอ่า อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ K โอห์มหรือ อาร์ จุดหนึ่ง โอห์มอ่ะจุดหนึ่ง K โอห์มนะสิ่งเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่ทำให้การสแกนใบหน้าสามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องเรื่องของเอ่อ connector อีกทั้งหมด สาม ตัวที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะอ่า connector เจ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ connector เจ หนึ่งพันเก้าศูนย์ศูนย์ อ่า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ยังมี connector เจ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นะแล้วก็อันนี้คือคือรายละเอียดปลีกย่อยนะครับว่าการที่ผมให้ดูเครื่องมือก่อนหน้านี้นะครับ อันนั้นเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆควรจะมีนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเราเข้าไปใช้งานของเครื่องมือแล้วไม่มีการตอบสนองหรือว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขตรงจุดนั้นได้ งานของฮาร์ดแวร์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะแค่ภาพอันนี้นะครับที่มาที่ไปของคำว่า one click คือคลิกเดียวนะคลิกเดียวสามารถที่จะวิ่งเข้าไปในเส้นทางต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราใช้สื่อของจีนถามว่าดีมากไหมดีมากๆนะครับ ควรและควรจะมีนะฮะแต่สื่อเหล่านั้นบางทีการจะคลิกให้เห็นภาพเหล่านี้เนี่ยบางทีต้องใช้การคลิกถึง สามสิบ ครั้ง แน่นอนการคลิกหนึ่งครั้งภาพเดิมจะหายไป คลิกครั้งที่สองภาพที่สองภาพก่อนหน้านี้จะหายไป ภาพแรกภาพที่สองภาพที่สามก็จะหายไป แต่การเข้ามาในสื่อ one click นี้คลิกเดียว ทุกๆเส้นทางเห็นชัดหมดเลย เห็นทุกๆเส้นทางเลยนะครับ เส้นไหนเป็นลูกศรชี้เข้าออก เส้นไหนเป็นเส้นเข้า เส้นไหนเส้นออก เส้นไหนเป็นเส้นที่เป็น bidirectional หรือเส้นทางที่เป็นสองทิศทาง มีรายละเอียดปลีกย่อยบอกให้ทั้งหมด และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีเรื่องของไดแกรมที่จะช่วยให้เรามองเห็นเส้นทาง ต่างๆนะครับ เปรียบเสมือนการมองมุมสูงนะเราได้เห็นว่า ไอ ซี ตัวนี้นะครับหรือว่า วี ซี Select ตัวนี้นะครับ วี ซี เอส อี แอล ตัวนี้ นะซึ่งทำเป็น ไอ ซี ที่ทำหน้าที่ เปรียบเสมือนนะ ไอ ซี ทำหน้าที่เลเซอร์ วี ซี เอส อี แอล นะครับหรือเลเซอร์เปล่ง เปล่งพื้นผิวช่องแนวตั้งนะครับอันนี้คือชื่อนิยามของตัว อุปกรณ์ที่เป็น วี ซี เอส ซี แอล ตัวนี้ นะอ่ะหรือว่าเราใช้ชื่อว่า Rigel นะครับชื่อเดิมๆในรุ่นก่อนๆก็เป็นชื่อของ Pearl นะครับ Pearl ที่แปลว่าไข่มุกกันนะนะอ่ะ อันนี้คือรายละเอียดปลีกย่อยนะครับจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการสอนนะครับเป็นคลิปอธิบายว่าประโยชน์ของการใช้สื่อ One Click เดี๋ยวในเรื่องของการสอนจะมีรายละเอียดมากกว่านี้บอกที่มาที่ไปของอ่าพวก วี ซี เอส อี แอล Driver อะไรต่างๆเรื่องของกระบวนการสร้าง การจับ ผิวหน้าหรืออะไรต่างๆนะการ เข้าไปตรวจเช็คเรื่องของ iris ซึ่งเป็นการสแกนม่านตาหรือ pupil นะฮะหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการตรวจจับนะมากมายเลยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับสิ่งที่เป็นสไตล์ของอาจารย์นกนะครับหรือหรือสไตล์ที่ผมทำก็คือทุกๆเส้นทางจะต้องมีเรื่องของวงจร นะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับวงจรนี้เราคัดจากสองร้อยประมาณสองร้อยหน้าโดยประมาณนะครับเหลือเก้าหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการสแกน Face ไอ ดี โดยตรงเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ เราก็เราก็จะทำแถบสีนะแถบสีเหล่านี้นะครับจะมีลูกศรชี้เข้าออกถ้าเป็นลูกศรสองเส้น เข้าออกอันนี้เป็นเส้นทางที่เรียกว่า bidirectional หรือสองสองทิศทางนะครับ ไม่ไม่สองทิศทางไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นทางที่เป็น ไอ ทู ซี อย่างเดียวเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นที่เป็น Data เส้นที่เป็นชุดคำสั่ง อะไรที่เป็นภาษาอังกฤษกำกับไว้ว่า บี ไอ นะครับหรือว่า bidirectional เนี่ยก็เป็นสองทิศทางได้เช่นกัน อันนี้เราลงแถบสีให้เห็นความแตกต่างทุกๆเส้นทางเลย นะ เพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราเข้าไปดูในส่วนของแถบสีเหล่านี้เราจะได้เทียบเคียงกับ วงจรนะแล้วก็เทียบเคียงกับ เทียบเคียงกับไดอะแกรมนะครับซึ่งไดอะแกรมเนี่ยเราก็จะทำแถบสีให้ตรงกับวงจรแล้วก็ให้ตรงกับภาพบอร์ด นะ แล้วก็พวกวงจรเหล่านี้สำคัญนะครับเราได้เห็นที่มาที่ไป นะกรณีที่เรา เอ่อเข้าไปใช้เครื่องมือที่ผมกล่าวถึงในใน เบื้องต้นแล้วนะครับว่าถ้าเครื่องมือนั้นไม่ตอบสนองการทำงาน อ่ะงานฮาร์ดแวร์ก็ต้องเช็คนะครับไม่ใช่ว่าทุกครั้ง เราจะใช้เครื่องมือ ใน ที่อำนวยความสะดวกในการเข้าไปแก้ปัญหาทุกครั้งไปนะครับเพราะว่าเครื่องอาจจะเกิดจากอาการอื่นๆเช่น เครื่องถูกความชื้นมาเครื่องตกมาหรือ มีการซ่อมแซมจาก บางท่านมาแล้วก็แก้ไขไม่จบนะฮะเราก็ สามารถมาทำต่อสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับ ก็ได้เรียนรู้ฮาร์ดแวร์ อันนี้คือ ไอโฟน สิบสอง Pro Max นะครับรุ่นรุ่นซึ่งผมจะทำทุกรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นที่สามารถสแกนใบหน้าได้ นะครับแล้วที่สำคัญเลยคือถ้าเป็น ไอโฟน สิบสาม สิบสาม Pro Max พวกนี้มีความ ละเอียดซับซ้อน กว่า อีก เยอะเลยนะครับอันนี้ก็บอกรายละเอียดหมดนะครับเนี่ยวงจร Buck Boost นะผ่าน L วงจร C ไฟ วงจรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ ชุดคำสั่งชุด Detect ต่างๆจาก ซี พี ยู อันนี้เราลงแถบสีไว้ให้นะครับไฟต่างๆที่เกี่ยวกับ ชุด connector ต่างๆที่เกี่ยวกับการสแกนใบหน้า นะคำสั่ง ไอ ทู ซี บอกที่มาที่ไปด้วยนะครับไม่ได้แค่ไม่ได้แค่บอกเอ่อเส้นทางที่เป็นแถบสีอันนี้เราบอกที่มาที่ไปเลยว่าไฟบางเส้นนะครับ วงจร ไอ ทู ซี ไม่จำเป็นต้องมาจาก ซี พี ยู เสมอ นะครับเอ่ออย่างในในชุดสแกนใบหน้านะ ไอ ทู ซี ก็มาจาก ไอ ซี Power ของกล้องก็ได้นะครับซึ่งเป็นตัวทำหน้าที่เป็น master ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น ซี พี ยู หลักที่ทำหน้าที่ ผลิตเส้นทาง ไอ ทู ซี เสมอไปนะครับ แล้วก็รายละเอียดพวกนี้นะฮะ R pull up อะไรต่างๆเนี่ยบางเส้นทางไฟ เขาใช้ไฟสำหรับเงื่อนไขของ R pull up เพื่อให้มีการเข้าไป Open Drain หรือ Open Drain นะครับหรือไปเปิดการมองเห็นระหว่าง ไอ ซี สองตัวสามารถ ส่งข้อมูลทาง logic กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของ ไอ ทู ซี หรือว่าเส้นทาง logic อื่นๆนะอ่ะพวกนี้ แล้วในวงจรบอกหมดนะครับว่า R ตัวไหนค่าเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น R บางตัวเป็นค่า สิบ เค โอห์ม R บางตัวเป็นค่า ห้าร้อยสิบเอ็ด เค โอห์ม อันนี้เราบอกรายละเอียด ทุกๆจุดนะครับทุกๆจุดนะอ่ะเอาเป็นว่าเราได้ทั้งวงจรได้ทั้งไดแกรมแล้วก็ได้ทั้งตำแหน่งจุดวัดไฟบนภาพบอร์ดกรณีที่ นะครับเราใช้เครื่องมือเหล่านี้แล้ว ไม่สามารถจบงานได้ เครื่องมือก็จำเป็นต้องมีแต่เรื่องของความเข้าใจเรื่องวงจร นะครับ ก็จำเป็นต้องเรียนรู้ one click คลิกเดียวไปทุกๆเส้นทางโดยไม่จำเป็นต้องจำทุกเรื่องราวเพราะทุกเรื่องราวเรา บอกรายละเอียดผ่าน one click นะครับทั้ง วงจรทั้งไดแกรมและก็ทั้งวิดีโออยู่แล้ว และแน่นอนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถจะจำได้ทุกเรื่องราวก็คือ ตำแหน่งหน้าที่ของอุปกรณ์แต่ละตัว นะครับหรือ connector แต่ละตัวอันนี้ผมทำไว้ให้อย่างละเอียดแล้วนะครับนำเมาส์ไปชี้บน connector ต่างๆเนาะก็จะมีคำอธิบายบอกหน้าที่ของ connector ทุกๆตัวที่มีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่นั้นๆนะครับ ย้ำนะครับ One Click ไม่ได้สื่อซ่อมด้วยภาพ แต่เป็นสื่อของการเรียนรู้เป็น step เป็นขั้นเป็นตอนคลิกเดียวไปทุกๆจุดนะครับ ฝาก ไว้พิจารณาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ เงื่อนไขนะเงื่อนไขก็ยังยังคงเดิม แต่ถ้าสิ้นเดือนนี้นะครับ เงื่อนไขก็จะปรับเปลี่ยนไป เพราะว่าเนื้อหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตาม เอ่อความคือเรียกได้ว่าความเข้มข้นของเนื้อหามากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คงต้องติดตามเรื่องเรื่องการปรับราคา ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ